ทีนี้อีกหนึ่งไอเดียค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเอาไปทำตามก็ได้หรือว่าอยากจะไปศึกษาเรียนรู้ก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ที่จังหวัดตรังมีคุณลุงคนนึงค่ะวัย 65 ปีเขามีไอเดียที่จะเอาพวกเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ยเอามาประกอบเป็นรูปพยูนสองแม่ลูก3มิติ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ
อืม
จนทำให้เจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะสนใจเขาให้ราคาสูงถึงตัวละ
ค่ะ
30,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ที่อูทำประตูเหล็กดัดบังมูดการช่างค่ะอยู่ที่เลขที่ 86/66 ถนนโคกคันตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายมะมูดไพรพฤกษ์อายุ 65 ปีนะคะ เป็นเจ้าของอูซึ่งเรียนจบสาขาอุตสาหกรรมศิลป์นอกจากจะทำประตูเหล็กดัดแล้วก็งานช่างเชื่อมเนี่ยแกยังมีไอเดียเอาเศษเหล็กหรือว่าวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นพวกมอเตอร์ไฟฟ้าถังน้ำแกนลองปองซีอะไหล่รถยนต์ลังกระดาษฝ้าจุกฝ้าขวดเจือกอวนแล้วก็อื่นๆเนี่ย
อืม อืม
เอามาเนี่ยมารวมกันประกอบกันเป็นพยูนคู่แม่ลูกแบบ3มิติที่สามารถขยับบริเวณครีบด้านหลังทั้งสองข้างส่วนหางแล้วก็หัวเนี่ยก็ขยับได้เหมือนกันเพื่อจะให้เหมือนจริงมากที่สุดค่ะแกใช้เวลาทำเนี่ยเกือบเดือนปรากฏว่ามีลูกค้าซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยสนใจมารับซื้อและให้ราคาสูงถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
30,000 บาทแล้วก็ตั้งใจเขาจะเอาเนี่ยเอาไปตกแต่งรีสอร์ทของเขา
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นายมะมูดนะคะเคยนำเศษเหล็กมาทำรูปสัตว์ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นช้างแพะแกะตุ๊กแกล้วนจำหน่ายได้ในราคาหลักหมื่นนะคะเนื่องจากว่าเป็นสัตว์ตัวใหญ่ต้องใช้เวลาประกอบนานแล้วก็มีลูกค้าบางรายเนี่ยนำรูปภาพมาให้ก็จะเขียนแบบคร่าวๆก่อนลงมือขึ้นรูปเชื่อมเหล็กทาสีแล้วก็ทำมอเตอร์สำหรับให้แขนขาขยับได้นี่ที่ขยับได้ก็คือใช้มอเตอร์นั่นเองนะคะ
อ
โดยืงานทุกชิ้นเนี่ยทำด้วยใจรักเพราะว่าเมื่อขายไปแล้วเนี่ยจะยังติดตามไปดูทุกครั้งค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกรักและก็ผูกพันนะคะทำให้มีแรงบันดาลใจในการออกแบบงานชิ้นต่อไปแล้วก็ยอมรับค่ะว่าตอนนี้เนี่ยออเดอร์เยอะมากนะคะ
ม อื
จนทำไม่ทันเลยทีเดียวนะคะแทบไม่ได้ทำงานประจำเลยค่ะตอนนี้หากว่าใครสนใจอยากศึกษาดูงานหรือว่าอีสั่งเสือสินค้าก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ม ค่ะ
089 474 9070 ค่ะ
ขึ้นให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากจะไปศึกษาดูงานก็ได้นะคะนี่ใครจะไปรู้ว่าพวกเศษเหล็กหรือว่าวัสดุเหลือใช้ต่างๆเอามาร่วมประกอบกันแล้วเนี่ยเป็นพยูนตัวใหญ่เลยนะคะลองฟังเสียงของมะมูดแหล่
อืม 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 ค่ะ
แต่ว่ามีใจรักงานศิลปะ
ค่ะ
ครับผมจบอุตสาหกรรมศิลป์
ค่ะ
มันมีพวกตุ๊กแกพวกขาโต๊ะ เป็นรูปสัตว์ ติดเสาไฟฟ้าพวกช้างพวกอะไรพวกนั้น
ราคาตั้งแต่เท่าไหร่เท่าไหร่
เป็นงาน บางตัวก็200 300จนกระทั่งมาถึงหลักหมื่นนะครับเริ่มทำมาตั้งแต่พ.ศ. 28
จนปัจจุบัน
จนปัจจุบันครับ
หลังจากพะยูนนี้คิดไหมคะว่าจะทำตัวสัตว์เป็นตัวอื่น ตัวอะไรบ้าง
อันนี้มันแล้วแต่ ออเดอร์มาครับ
แล้วที่ทำเนี่ยค่ะเราคิดขึ้นเองหรือว่าตามใบสั่งลูกค้า
จากรูปครับ
ดูตามรูป
ใช่เขาให้รูปมาอย่างเดียว
ให้รูป
ดีมากๆเลยค่ะของที่คนอื่นทิ้งแล้วเนี่ยแกเอามาทำให้เพิ่มมูลค่าได้นะคะ
ใช่ที่สำคัญนี่เห็นบอกว่าแทบจะไม่ได้ทำงานประจำเลยใช่ไหมที่เปิดอูประตูเหล็กดัดในตอนนี้เหล็กดัดพักไว้ก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อทำรูปตามที่มีการออเดอร์มาก่อนนี่รับซื้อถึงตัวละ30,000เลยนะ
อืม อืมไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ไม่ธรรมดาแล้วมันก็จะเป็นชิ้นเดียวในโลกด้วยนะ
อืมใช่